จงโชคดีตลอดไปนะ มีความสุขมากๆนะ กินให้อร่อย เนอะ กินให้ อิ่มหนำสำราญ แล้วก็อยู่ด้วยมีความสุขมากๆนะ
ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำอะไรก็สำเร็จ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้มั่งคั่ง ด้วยสุขภาพทรัพย์สินเงินทอง ให้สำเร็จทุกประการนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ลูกค้าที่มีอุปการะคุณทุกท่านครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ไทยนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ประสบแต่ความโชคดี มีความสุขสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางปลอดภัยกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ร่ำรวยแล้วก็มีความสุขตลอดปีเลยครับ สวัสดีครับ